สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้า ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนี้นะครับ เป็น เราทำฝักให้ด้วยนะครับ อันนี้ฝักเป็นแก่นไม้ไม้มะขามดำเลยนะครับ ครับ ด่างก็แก่นมะขามนะครับ ฝักก็แก่นมะขามนะครับ มีหนึ่งเดียวนะครับ แก่นมะขามหายากนะครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ลงราคาให้ นะครับ ขัดขาวให้นะครับ ยาว สิบหก นิ้วนะครับ รุ่นจะยาว สิบหก นิ้วพอดีครับ ด้ามยาว เก้า นิ้วพอดีครับ ด้ามจะยาว เก้า นิ้วนะครับ ความกว้าง สอง นิ้วเป๊ะครับ สันจะหนา ห้า มิลเรียวปลายนะครับ ครับผมครับ ผมจะประมาณนี้นะครับ ครับ ผมครับ มีดยาว สิบหก นิ้วนะครับ สันหนา ห้า มิลเรียวปลายครับ กว้าง สอง นิ้ว ด้ามจะยาว เก้า นิ้วนะครับ ด้ามแก่นมะขามนะครับ เราจะคลึงลายนี้ให้นะครับ เพื่อความสวยงามครับ มีฝักให้นะครับ ฝักทำจากแก่นมะขามนะครับ แก่นมะขามครับ มีหนึ่งเดียวครับ หายากกว่าไม้พยุงอีกนะครับ ไม้มะขามครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ครับ ใส่ตู้โชว์นะครับ ของแท้แน่นอนครับ แก่นมะขามครับ สนใจก็โทรมานะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ